ของในถุงนะครับ ไม่มี ไม่ใช่
3 3 4เอา3 5ไปไหม
ไปได้นะแทน
แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายนะครับ โทรศัพท์รับด้วย โอ้ย ระวังเปียกน้ำ คนนะทั้งหมด
4 คนรวมทั้งเด็กเด็ก3 คน
เอาไว้มื้อเย็นด้วยนะลูกนะ
ให้
ตอนนี้กำลังลดแล้วค่ะ
ค่อยๆลดลงแล้วนะ
เฮ้ยท่านนายกคงมีมูลหลายมูลที่คงไว้เขาเยอะแล้วนะ
ผมถามว่าใครเนี่ยหรือว่านารุ่งปลอมตัว
ข้าวสองชุด
ตะกี้ยังไม่ได้ใช่ไหม
น้องนะคะ
แล้วมันเข้าไปในห้องมันเนี่ย
อันนี้ของลุงเหรอ
ยังไม่ได้ใช่ไหม
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้ว
โอเค
น้ำ
ลึกมากเลยค่ะ
ไปลึกลึกผมไป
คนไทยทุกคนส่งกำลังใจให้ครับ
นายกบอกไม่ได้เลยใครได้4 ขวดได้2 ขวดนายกบอกเททับไปเลย เราเรือไปไหนอ่ะ อย่าให้ลงนะ ตาหลังเรือ เดี๋ยวนั่ง เดี๋ยวนั่ง
สองคนพี่น้อง
จากไหม บินไปเลยลิศ โอ้ย เดี๋ยวคุณยายเดี๋ยวอย่าเพิ่งลุกเดี๋ยวกันเป็น 3,000
ไม่พอดี
เอา
สามที่นี่พระเลยนะ